พูด
เป็นการกินข้าวที่ไม่เห็นข้าว
เออ เหมือนน้องแบมกำลัง react
แล้วเรามาอยู่ที่โต๊ะอาหารกันแล้ว
ใช่ แล้วก็วันนี้ เสียงมาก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 โอเค ค่ะ
อร่อย
ทุกคนลองไปทำกันดูนะ
เออรามยอนใส่น้ำมันงา น้ำมันงาแบบตาสีตาสาชาวบ้านน้ำมันงาจีนใช้ได้หมด
มัน ใช่ได้ จริงๆแล้วน้ำมันงาจีนมันหอมมาก
อืมอร่อย
อืม
ก็คือว่าเราอะทำช่องมา
อืม
ไม่คิดว่าไม่ถึงปีใช่ปะ จนมาย้อนดูอ้าวคริสต์มาสปีที่แล้วมันเราทำไปแล้วนี่หว่า
อืม
เวรกรรม ปีนึงแล้วว่า
เร็วมาก
เป็นโอ้ยหลายปีแล้วความจริงทำตั้งแต่ตอนอยู่อเมริกาแต่ว่าแค่ไม่ได้
ใช่
reaction
ใช่ เพชรไม่ได้ reaction แต่ตอนนั้นนะบอกให้เพชรทำแบบแต่งตัวตาม
เออใช่
got7
เราเป็นช่วงเริ่มต้นเลยถ้าเกิดว่ามีใครแบบว่าย้อนกลับไปดูคลิปแบบช่วงแรกๆเลยก็คือคลิปพวกนั้นอ่ะเป็นคลิปแต่งตัวตาม GOT7
อืม
แล้วก็ทำมาเรื่อยๆนะครับ
เพราะว่า
ก็
ตอนนั้นอ่ะให้เพชรแต่งเพราะว่าชุดแบบมันยังพอแต่งได้มันยังเป็นแฟชั่นไงเพราะว่าเจเจมันแฟชั่น
อืมใช่ใช่
อืม
แล้วก็ เริ่มทำมาตั้งแต่ตอนช่วงที่เขา comeback
อืม
ก็เลยเอยอ่ะ reaction เป็นคนๆ
อืม
ตอนนั้นพอเริ่มอุ้ย เชื่อป่าวว่าอันนี้คือไม่ได้อวยนะตอนนั้นเรา
อืม
reaction หลายวง
อืม
เราก็มีความรู้สึกว่า อากาเซ่คือ โอบอุ้มกัดแบบ ไร้ข้อแม้อะ
อืม
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะนึกออกป่ะในความรู้สึกเราตอนนั้นนะเขาช่วยเหลือกันเขาแชร์ช่องเราทั้งที่ความจริงแล้วช่องแบบช่อง
อืมถูก
PEDDYDAY สมัยก่อนแบบคนดูแบบ15 คน30 คนแชร์ให้เพื่อนดูแชร์ให้ที่บ้านดูอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะพอหลังจากนั้นมาปุ๊บเลยกลายเป็นอ้าว
อืม อืม
ทุกคลิปที่ลงกัส
อืม
เฮ้ยพอเข้าไปดูใน TikTok หรือเข้าไปดูในโซเชียลมีเดียเขาบอกว่าเฮ้ยเข้าไปช่วยดูพี่คนนี้เขาหน่อยนะ
อืม อืมช่วย support
เขาแบบเป็นคนทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบเออเราต้องไปช่วยนะแบบเขาเป็น
อืมอืม อืม
fanboy เลยเขาไปอ่านคอมเมนต์หลายๆอย่างแบบเฮ้ย
อืม เพจใจฟูก็เลยทำ
เออเขาอยู่กันแบบนี้หรออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะหลังจากนั้นมาเราเลยมีความรู้สึกว่าเราก็ยัง
อืมใช่
reaction หลายๆวงที่ยัง comeback อยู่เรื่อยๆก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
ตายแล้วเหมือนเรามีความรู้สึกว่า
อืม
เราจะทำแบบนี้ไม่ได้เราต้องให้อะไรกลับคืนกับอากาเซ่ด้วยก็เลยเอ้ยหลังจากนั้นตัดสินใจว่า
อืม อืม จะ react แค่วงนี้
ใช่
อืม
อย่างเดียวดีกว่าคือณตอนนี้แต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่ใจนะ
ไม่ ไม่อะ เออไม่แล้วตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าเริ่มจะเป็นอากาเซ่แล้วด้วย
คือ เออใช่คือความจริงผมตาม
อืม
GOT7 มานานแล้ว
อืมใช่
แต่ว่าแค่ไม่ได้แบบตามทุกบั้มผมมันจะเป็นคนชอบฟังเพลงส่วนใหญ่ก็จะฟังเพลงเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
แต่ว่าก็อาจรู้ว่าเนี่ยคือ GOT7 มีสมาชิกคนไทยอยู่เออแต่ไม่ได้เจาะไปลึกเท่ากับแบบว่าคือผมอะชอบ
อืม อืม
JJ Project นะตอนแรกๆที่เขาเดบิวต์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่เราไม่ได้ดูว่าอ๋อเขามีคอนเสิร์ตที่ไทยนะเขามาเมื่อไหร่หรือเขาอะไรอย่างเงี้ยมัน
ไม่ประเด็นคือ ประ
เราไม่ได้เป็นอากาเซ่เต็มตัว
จะบอกว่าประเด็นคือเราอ่ะเป็นคนแบบชอบ
เกาหลี
ไม่ชอบเกาหลีแต่เราชอบความแบบ JYP นำเสนอเว้ยเราเป็นคนที่ชอบสไตล์ของ JYP
ไม่รู้ดิมันถูกจริตอะนะ
แล้วมันเหมือนประมาณว่าพอมีเด็กใหม่มาตอนนั้นนะเพชรก็เลยอ่ะรู้จัก JJ Project เพราะว่าเขาอยู่ JYP ใช่ไหม
อ๋อใช่ตอนนั้นตาม JYP ใช่
แล้วก็ ตอนนั้นน่ะเราชอบ Wonder Girl มา
เออชอบ Wonder Girl ชอบ
ก
Miss A นะ
ชอบมากเพราะว่าแบบว่าเออมันก็แบบว่า ช่วงนั้นเรารู้สึกว่า JYP เขาฉีกสไตล์ออกมาได้แบบชัดเจนเนอะ
คือส่วนตัวผมเองผมชอบคนร้องสด
อืม
แต่ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ว่าคนที่แบบว่าเขา lip อะไรเงี้ยเขามีเหตุผลทุกคนมีเหตุผล
อืม
แต่ว่า JYP อ่ะ
ส่วนใหญ่
เออเขาชอบร้องสดกัน
เวลาขึ้น stage อ่ะจะลองสด
คือพอร้องสดแล้วโอเคการเต้นการอะไรมันทำให้เสียงมันแบบว่าหายไปบ้างหรือว่าแบบไม่พอดีบ้างอะไรเงี้ยเราชอบแบบนั้น
อืมอืม อืม
ซึ่งอากาเซ่นี่เอ้ย GOT7 นี่คือสด 100% 200% พอ lip sync ไม่ได้
อืม อืมใช่
ถูกไหม
อืม
เราก็เลยแบบเออชอบว่ะมันเป็นการโชว์ความสามารถนักร้องจริงๆอ่ะ
เพราะว่า เคยมีครั้งหนึ่งที่ lip sync แล้ว lip sync ไม่ตรงปากเพราะว่า นางหลุดกัน
ใช่มาช่วงที่
นางก็เลยไม่ lip sync
มาดู GOT7 ใหม่ๆก็มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเออว่ะ
อืม
แล้วพี่ๆอากาเซ่ก็เมนว่าแบบการร้องสดไม่ได้ค่ะการร้องสดไม่ได้ค่ะแบบเออเขาร้องสดแล้วโป๊ะค่ะอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้นก็เลยเอ้ยจริงเหรอ
อืมใช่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 
อารมณ์ประมาณนั้น
ใช่เพราะว่าเขาหลุด จำไม่ได้อะเนาะ
แล้วเผลอๆเขาร้องสดเขา expression ดีกว่าเขา lip sync อีกบอกให้
อืม ใช่
ในความรู้สึกนะตอนดู
อืมอืม
มันเท่อะ
อืม
มันดูเป็นศิลปินอะ
อืม
เขาไม่หลอกเราอะนึกออกปะ
อืม
ในความรู้สึกไม่ได้หมายความว่าคนอื่นเขาหลอกนะ
เออใช่
อันนี้ต้องละไว้ก่อนเป็นเหตุผลส่วนตัวนะครับด้วยความเคารพ
ใช่
ประมาณนั้นอันนี้เราพูดถึงแบบว่าใน scope ที่เราคิดเฉยๆ
อืม อืม
นั่นแหละแล้วก็ติดตามดูมาเรื่อยก็โหแต่งเอง
อืม อืม
เฮ้ยบางคน produce sound เอง
อืมใช่
เฮ้ย แม่งเริ่มไม่ธรรมดาแล้วว่ามีสไตล์แฟชั่นเป็นทางของตัวเองผมชอบแต่งตัว
อืมเก่ง ใช่ ใช่
ถ้าเกิดใครดูใน IG ก็จะรู้เราแบบว่าชอบแบบแต่งตัวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมีสไตล์แฟชั่นมีทางของตัวเอง
อืม อืม
และทุกคนมี way ทั้งหมด7 คนคือทุกคนไม่เหมือนกันเลย
อืมอืม ใช่ไม่เหมือนกันเลย
ทั้งงานดนตรีทั้ง sound ร้องทั้งการแรปทั้งแบบมันมีเอกลักษณ์ของตัวเองอ่ะ
คือ คือถ้าสมมติว่าเพลงไหนขึ้นมารู้เลยว่าอ๋อเพลงของคนนี้คนนี้คนนี้คือเหมือนมันชัดเจนสไตล์ชัดเจนมากแต่ละคน
ใช่เขาจะมีสไตล์เขาอยู่
แล้วไม่มันไม่ได้แบบว่าดูแบบขัดกันเลยนะสไตล์นั้นนะพอมาอยู่รวมกันเจ็ดคนมันกลายเป็นว่าอ้าวทำไมมันพอดีจังอ่ะ
ซึ่งความจริงแล้วอันนี้ถูกจริตกับใครรู้ป่ะ
อืม
เพลงที่เขาแต่งมาเนี่ยชอบทุกเพลงเลยแล้วพอไปดูก็จะเป็นคนนี้แต่งตลอดเลย
อืม
คือ หมวย
เจียงแต่
นี่เป็นคนชอบ sound อะไรที่มันไหลๆไม่หนักมากแล้วก็แบบฟังได้เรื่อยๆแล้วก็มีความแบบแบ๊วๆนิดๆอะไรเงี้ยผมชอบ
อืม อืมอืม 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 อืมอืม
เออ
อืม
ของน้องแบมก็ชอบ เฮียบีก็ชอบ
ของ ของแบมส่วนใหญ่จะชอบแบบดนตรีที่มันแบบว่าเขาจะไม่ซ้ำอ่ะเขาจะพยายามคิดค้นดนตรีมันใช่เขาจะชอบฉีกตลอดเวลา
อ่ะเขาฉีก คือแบมอ่ะจะบอกว่าเขามีความเป็นอินเตอร์ในตัวเองสูง
อืมใช่ถูก
เพราะฉะนั้นสไตล์เพลงที่เขาออกมามัน inspire เขาตอนนั้นเลยแบบว่าฉันรู้สึกแบบนี้ฉันอยากทำแบบนี้เทรนด์โลกเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้น
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่เหมือนคล้ายๆว่าเป็นแฟชั่นอ่ะ
เออเหมือนเป็นเทรนด์หรือไม่ก็เขามีความรู้สึกว่าอุ้ยสไตล์เนี้ยเขากำลังอิน
อืม อืม อืม
มัน represent ตัวเขาณตอนนั้นเขาทำอะไรเงี้ยอันนี้มันสไตล์โคตรดี
อืมใช่ แล้วเขา แล้วประเด็นคือเวลาที่เขาทำอ่ะเขาทำมาสุดแล้วมันดีเว้ย
ใช่ใช่
อืมมันชัด
อีกคนหนึ่งคือเฮียบี
อืม
ร่าง JB นะ
อืม
มีความขี้เล่นทะเลนอะไรเงี้ยโหอันนั้นคือแบบว่าเทพเจ้าเลย
อันนั้นอันนั้น ใช่
ร่างเดฟนี่ก็แบบ
เขาจะโซโซแบบว่าคูลๆหน่อยเขาจะเป็นแบบ
นั่งคนเดียวในห้อง
ใช่อโลนอโลนแต่
อยู่มุมมืดตั้งกล้องอะไรเงี้ยโคตรติดอ่ะ
อืมอันนั้นจะติด
แล้วมันฉีกมากเลยเนาะ
มันจะฉีก
เออ
เขาถึงได้แยกชื่อระหว่างเจบีกับเดฟใช่
กับเดฟใช่ เท่อะ
อืมเขาเท่
อย่างน้องยุกอย่างเงี้ย
น้องยุคตอนนี้ไปสายเมนเต้น หวังว่าสักวันหนึ่งนะวันสักวันหนึ่งนะถ้าสมมุติว่าน้องอะทำแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสตูดิโอในการแบบสอนเต้นอะ
อืม จะไปเรียน
ถ้าฉันมีลูกถ้าฉันมีลูกนะ
ไปเรียนเองด้วยดิ
ฉันจะส่งลูก <laughs> ฉันไปเรียนกับน้องยุกนะ
หมายความว่าถ้าเกิดมีคลาสที่น้องยุกสอนเอง
จริงๆโอ้โหกรี๊ดนะ
คุณขนลุกเลย
แต่ว่าจะส่งไปยังไงอะแม่เขาสอนอยู่ที่เกาหลีอะเราจะไปยากอยู่นะ
ก็ลูกไปนี่เดี๋ยวไปเป็นเด็กฝึก
ไม่ต้องมีแฟนเป็นคนเกาหลีถึงจะไปอยู่เกาหลี
ตอนนี้บินให้ได้ก่อน
ใช่ เออเราต้องมีแฟนอยู่เป็น
ก็ นั่นแหละผมมีความรู้สึกว่าทั้ง7คนเนี้ยเท่อย่างเฮียมาร์กอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือ เฮียมาร์กเนี่ยเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆระหว่างเกาหลี
อืม
กับเอเชียดีกว่าพูดว่าเอเชียกับอเมริกัน
อืม อืม อืม
เพราะนั่นดนตรีเขามันแบบ
อืม
คาดเดาไม่ได้เลย
ใช่
บางทีเป็นอเมริกันจ๋าแบบอุ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยบางทีออกมาแบบเอเชียเอเชียอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รูปแบบการนำเสนอ
อืมอืม อืม แต่พี่มาส่วนใหญ่เขาจะชอบเท่ๆเท่ๆแบบ
วิธีการทำ MV หรืออะไรเงี้ยแล้ว production เขาเฟี้ยว
ใช่จะเท่ไปเลยจะเท่ก็คือเท่มากๆเท่ไปเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ ใครอีกที่เรายังไม่ได้พูดถึง
อืม พี่แจ๊บ
เฮียแจ็ค
อืม
เฮียแจ็คเนี่ยจะบอกว่า Magic Man เนี่ยเป็นเหมือน New Gen เหมือนเป็น 2020 2022 2023อ่ะเป็นเขาพยายามจะ
อืม
present เทรนด์ ที่เป็นเทรนด์แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นการเต้นในลักษณะของเขาที่เขาทำเป็นของตัวเองจะบอกว่า Magic Man เป็นคอนเซ็ปต์ที่แข็งแกร่งมากนะในความรู้สึกผม
อืม
แต่ว่า MV เนี่ยแม่งค่อนข้างจะ dark แล้วก็แบบด้วยความมืดด้วยความอะไรด้วยนะเออ
ดาร์ก ดาร์กใช่ dark แล้วก็เขาพยายาม ออกมาให้มันนอกกรอบที่สุดที่เขาเคยมีไง
แล้วเราเออใช่ใช่
แล้วพอมันออกมานอกกรอบบางคนยังไม่เข้าคือบางคนเข้าไม่ถึง
เข้าไม่ถึง
มันฉีกออกมาจากแบบ เขามาแบบฮิปฮอปก่อนตอนแรกใช่ไหมที่เขาจะมาฮิปฮอปที่เขาออกมาแล้วมันฮิปฮอปแล้วก็
นี่ว่า
มายุค 90
นี่ว่า LMLY คือ the best สำหรับ
อืม
ของเพดดี้นะครับ
อืมอืมอืม
ผมชอบดนตรีสไตล์นั้นอยู่แล้วมาปังก็ชอบด้วยเหมือนกัน
อืมใช่
มีความรู้สึกว่ามันเฮ้ยดีว่ะกับไอ้เพลงนั้นที่
ใช่อันนั้นอ่ะ อืมหมาป่าพิตตี้เพจ
เอออันนั้นก็ดีที่น้องแบมล้อเลียนบ่อยๆแล้วก็มาเป็นเพลงอะไรอีกนะที่
อืม ใช่แต่ว่า คือจริงๆแล้วว่าสมัยก่อนอะสมัยที่เขาออกมาทำแบบตอนที่เขายังอยู่กับเซเว่นอยู่ด้วยแล้วเขามาทำตอนนั้นอะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
มันจะออกฮิปฮอปแบบมาเป็นแนวแบบว่าไอไอจะเป็นดนตรีฮิปฮอปจะมีความฮิปฮอปสูงแล้วก็มีความ street มีความแบบว่า ไอเนี่ยของเขาอะเพราะว่าตอนที่เฮียอยู่ในงอเซเว่นเฮียสายแรปใช่ไหมนางก็จะเป็นแบบประมาณนั้นไปเอออินไปแล้วเสร็จแล้วอะ
ก็คือเฮียแจ็คอ่ะ อืม เขาคงอิน
เออก็มาทำมาเรื่อยๆจนตอนเนี้ยเขาฉีกไงเขาอยากให้ไปให้ถึงแบบ ขั้นสูงแต่ว่ามันยังยากอยู่สำหรับเรานะรู้สึกว่า
มันฟังยาก
มันฟังยาก
คือเออ
คือส่วนใหญ่คนที่เสพติดเพลงส่วนใหญ่เขาก็ชอบจะฟังเพลงอะไรที่มันสามารถฟังได้ทุกวันทุกวันปะ แต่ว่าเราก็คงไม่อยากแบบ dark ทุกวันไง
อืม
อืม อย่างแบบว่าที่บอกอ่ะเอออย่างอะไรนะแอลอะไรนะ
LMLY
เออมัน
Leave Me Loving You
ฟังได้ทุกวันเพราะว่าดนตรีมันสบายหัวเขาเรียกว่าอะไรดนตรีมันฟังแล้วมันไม่เครียดอ่ะ
เนาะ มัน อืมใช่
อืม
แนวทำนองหรือว่าอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่อยๆแล้วก็คือไม่ได้หมายความว่าเขา
ใช่
produce ง่ายนะตอนนั้นที่จำได้ว่าที่เขาดูเอ้ยที่เราดูเขามี
อืม
behind the scene เฮียแจ็ค
ใช่เจาะทุกทุกทุกอย่าง
กำกับทุกอย่างแม้กระทั่งมุมกล้องการ turn ตัวเองการอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วว่าเฮียจริงๆแล้วเฮียเวลาที่นางทำเพลงอ่ะนางทุ่มทุ่มทุกอย่างแม้แต่กระทั่งแบบเขาใส่หมดไม่ว่าจะดนตรีหรืออะไรก็แต่ก็แล้วแต่เขาใส่เต็มทุกอย่างเลย
เออจริงจริงเขาใส่เต็มร้อยเต็มล้าน
มันก็เลยแบบว่า
ก็ดูไอ้นี้ออกมาแต่ละ MV ดิ
อืมเขา ใส่
Magic Man อ่ะคือสุดเลยอ่ะ
คือ คือนักเต้นต่างประเทศอ่ะแล้วเขาเต้นดีมากด้วย inner ด้วยอะไรอ่ะมันดีไปหมดเลยอ่ะก็คือมันอกมันดีอ่ะแต่ว่าแค่ว่า
อืม อืม สำหรับเรานะสำหรับเรา
ไม่คือคนส่วนใหญ่มัน
ไม่ค่อย get หรอ
เออฉันว่าเขาไม่ค่อย get คือถามว่าดูดูก็เหมือนเราดู ดูหนังเรื่องนึงแล้วรู้สึกว่ามันว้าวจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมเออแต่มันว้าวจริง
เออมันว้าวจังเลยแต่ว่า
เราดูรอบเดียว
ใช่ อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่คนจะฟังซ้ำก็จะเป็นแบบ แฟนคลับที่แบบว่าแฟนคลับอะแต่ว่าถ้าสมมติว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาบางทีเขาไม่เข้าใจ
อืม เออ
มันไม่ค่อยมี
ใช่
คนฟังเพลงสไตล์แนวนี้เยอะ
อุ้ยเอาจริงๆนี้เรากล้าพูดขึ้นเยอะเลยเนี่ย
ใช่มันไม่เราจะบอกอันนี้คือความคิดของพวกเราเฉยๆนะเออ
ด้วยความเคารพนะครับ
มันแค่แบบเรารู้สึกว่าถ้าอยากเราอยากเห็นเฮียไปในจุดสูงสุดเหมือนกันแต่เราอยากให้แบบ คนรับฟังเพลงของเฮียเยอะเหมือนกันไง คือแบบว่าถ้าสมมติคนอื่นพอฟังเขาก็ไม่เข้าใจแบบสมมุติว่าเขาชอบเขาไม่ได้ชอบดนตรีสไตล์นี้เพราะว่าดนตรีสไตล์เนี้ยมัน มีคนมันไม่ได้เป็นแบบวงกว้างปะ
อืม มันอย่างนี้ เราว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงด้วยตัวเพลงอะ
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่ได้โดนนำเสนอแบบในแบบลักษณะแบบ
ดักดัก
dark dark เราว่าไม่ได้ไม่มันก็อาจจะโอเคครับ
อืม อืม
ในความรู้สึกนะคืออันนี้ดูรอบเดียวนะแต่ละเพลงอะ
อืม
ก็ยังจำไม่ค่อยได้นะครับต้องกลับไปดูซ้ำถึงจะวิเคราะห์ได้นี่ก็ไม่กล้าพูดเท่าไหร่ใช่นึกออกปะแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่า
อืม ไม่อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจละ
Magic Man เป็นอัลบั้มที่fantastic มากเลยนะ
อืมจริง
ในด้านของ Visual Effect แบบการเต้นการ perform หรือว่าอะไรเงี้ยมัน
อืม ความเทียใช่
peak อ่ะมันเฟี้ยวมันเท่มันว้าวไปหมด
อืม อืม MV มันเลิศ
มีความเซ็กซี่
อืม
มีความโอ้โห costume ทุกอย่างองค์ประกอบศิลป์โคตรดี
ใช่ ใช่
แต่ ในความรู้สึกผมมีความรู้สึกว่าเพลงมันไม่ touch
อืมใช่
ทีเนี้ยแต่แล้วเราปกติแล้วเราฟังเพลงอะสิเราไม่ได้นั่งดู MV นึกออกปะเพราะฉะนั้นพอเวลาเราฟังไปปุ๊บมันก็อาจจะนึกไม่ได้เสพภาพแบบที่เราดูเหมือนใน
อืมใช่ อืมใช่
MV นะครับมันก็เลยแบบว่าได้กลับมาไม่ครบ
คือเราอยากแค่แบบว่า สมมติว่า เราเดินผ่านคนคนหนึ่งเขาใส่หูฟังแล้วอยู่ดีเผลอฮัมเพลงของ GOT7 ขึ้นมาจะเป็นอะไรที่แบบว่าเออเราประทับใจนะว่าแบบศิลปินเราแม่งแบบถึงขั้นนั้นแล้วอะถึงขั้นที่แบบทุกคนแม่งเปิดรับในการแบบ
อืม ใช่
เหมือนเราฟังเพลงแบบว่าวันหนึ่งเราเดินผ่านแล้วก็เออเพลงนี้แม่งดังขึ้นมาในแบบ ใน
เราก็ดีใจกับเขาเนาะ
เออ อะไรอย่างเงี้ยเอาง่ายๆแค่ไปกินข้าวหรือไปกินอะไรกาแฟร้านคาเฟ่แล้วมีเพลง GOT7 ขึ้นมาหู คอเป็นอย่างนี้แล้ววะ <laughs>
เออใช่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 
กูเนี่ยนะคืออากาเซ่อะไรอย่างเงี้ยมันอยากให้เป็นอย่างนั้นไง
อีกคนหนึ่งคือพี่จินยอง
อืมพี่จินยองงานแสดงเขา
พีค
อืม
แล้ว
อืม
คนเนี้ยเด่นมาก
อืม
ตั้งแต่หน้าละ เนาะ ปฏิเสธไม่ได้นะ
ใช่
ว่าเขาแบบเฮ้ย คนนี้เป็นนักร้องจริงเหรอวะตอนแรกอ่ะ
ไม่จะบอกว่า
เขาดูเป็นดารามากๆเลยนะ
เราลืมเขาไปแล้วนะตอนเนี้ยเขาเป็นนักแสดงไม่ได้หมายถึงว่าลืมอย่างนั้นนะหมายถึงว่าตอนนี้เขาเป็นนักแสดงใช่ไหมเราลืมไปเลยว่าเขาว่าเป็นไอดอล
ดาราท่านหนึ่ง ว่าเขาเป็นนักร้องมาก่อนใช่
แล้วเขามาเต้น NewJeans ตอนที่เขาไปโปรโมทหนังอะเราลืมไปเออเขาเป็นไอดอลที่หว่าเขาเต้นอะลืมว่าพี่จินยองเป็นไอดอลแล้ว
เพลงที่เขาปล่อยออกมา Drive อะ
อืม
ชอบมากแบบ
อืม
มากอะ
อืมอืม
สังเกตดูอะผมอะใช้ Drive อะในการเปิดรายการเยอะมาก
อืมเพราะว่าดนตรีอ่ะด้วยความดนตรีมันสดใสเนาะแล้วมันคือตรงกับพี่จินยองมากๆอ่ะ
ชอบ คือเราชอบฟังเพลงตอนขับรถตอนอะไรเงี้ย
อืม
เราเนี่ยมันเหมือนมัน drive จริงๆอะ
อืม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 
นึกออกปะมันแบบว่าดนตรีมันเคลื่อนไปข้างหน้าแบบ
อืมอืม
ชิลๆไม่ได้ใจร้อนมากอะไรเงี้ย
อืม อืม
sound เขาเสียงหลบพี่จินยองอะมันคือที่สุดไง
อืม ใช่เสียงรบพี่จินยองคือที่สุดจริงนะ
เราก็เลยแบบว่า
แล้วพอมาก
ใช่มีความรู้สึกว่าเขาโหแบบโคตรแสนดีอะอบอุ่นน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืม สังเกตเสียงจะเปลี่ยน
แต่สังเกตดูถ้าเกิดว่า เท่ากับว่าตอนนี้เราได้ไปดูเขามาแล้ว แต่ความจริงเรายังไม่ได้ดู
ใช่ ซึ่งตอนนี้เรามาพูดคุยกันก่อน
เออ
แต่จริงๆถ้าไม่แน่นะไม่แน่นะถ้าเรา
แต่เขาบอกว่ามีคนบอกว่าพี่จินยองเป็นคนร้ายจริงหรือไม่ ในฐานะที่ติดตามมานาน
ไม่ร้ายเป็นแค่
พี่จินยองร้ายจริงหรือไม่ที่ให้ทุกคนถ่าย ticket แล้วส่งการบ้าน
<laughs> ร้ายจริง <laughs> อันนี้ตลกไม่อันนี้ตลกมากที่ว่าพี่จินยองอ่ะเขาไอ้นี่ใช่ไหม ที่ช่วงนั้นน่ะเขาบอกว่าช่วงนั้นว่ะเอออันนี้ก็
เออช่วงนั้นแหละผ่านมาแล้ว
มันเป็นคลิปเออผ่านมาแล้วสมมุติผ่านมาแล้ว ด้วยความที่เขาว่าส่งการเชิญไปให้การ์ดทุกคนอะนะว่า
ไปมารอบ press
member ให้มาเออร้องเพลงหน่อยมาให้กำลังใจเขาหน่อยแต่ปรากฏว่าการ์ดไม่มีใครว่าง
รอบปฐมทัศน์
นางไม่ว่าง
สงสารแล้วใครไปนะ
พี่ซูก้า BTS ไป
เออชูการ BTS ไป
เออเขาไปเนาะแล้วคราวเนี้ยด้วยความที่แบบเขามาเหมือนมาเขาเรียกอะไรนะมาโปรโมทหนังแล้วเขาพูดถึง member อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เลยพูดประกาศตรงนั้นเลยว่า member ทุกคนอ่ะ ต้องไปดูหนังของเขาด้วยการเขา จะเชื่อก็ต่อเมื่อทุกคนถ่ายรูปตั๋วในโรงหนังด้วยนะในโรงหนังนะ
ticket แรงมาก
แล้วถ่ายให้ดูว่าเออดูหนังฉันแล้วไม่
แล้วใครส่งการบ้านก่อน
ยองแจยองแจส่งก่อนแล้วก็มาพี่บีนะพี่บีมาส่งแล้วตอนเนี้ยนะปัจจุบัน
ณตอนนี้ปัจจุบัน
ยังไม่มีใครลง story เลยแล้วคือแบบ
ไม่แล้วตัวเอง reply เขาด้วยนะ
ใช่ reply เหมือนแบบดูสิว่าใครจะเป็นเพราะว่าอะไรเขาชอบจับได้ว่า แบมมาชอบหลอกพี่จินว่าดูหนังดูซีรีส์ที่พี่จิน
จริงป้า
ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ท้ายสุดแล้วก็โป๊ะไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยพี่จินยองก็จะแบบว่า
ดูงานเขา บังคับไปเลยจบ
เออดูหน่อยแต่มันเป็นอะไรที่มันน่ารักมัน
น่ารักเนอะน่ารักน่ารักน่ารัก
เพราะว่ามันแบบว่า
มันเป็นคน relationship ไงเป็นความสัมพันธ์พวกเขา
เออเนาะมันคือครอบครัวมันคือแบบว่าเอาจริงนะมันก็เหมือนเพื่อนอะที่แบบว่าเราก็แบบแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ แบบอยากจะให้เพื่อนเอ้ยสมมุติเรามีงานเนี่ยเอ้ยมาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมั้ย
แต่ มันแกล้งแบบน่ารักมากเลยนะทำให้แบบว่าเออมัน
ใช่ อากาเซ่ใจฟู
ใจฟูไงมันแบบว่าเออมันเอาจริงนะทุกคนเรากลัวตัวเองเหมือนกันนะกลัวใจตัวเองเพราะว่า หนึ่ง คลิป GOT7 มันค่อยๆหายแล้วอะ
อืมใช่มันต้องมานั่งดูอันเก่า
เอาอยู่ดีมาดราม่านะ คือคลิป GOT7 มันค่อยๆหายไปมันกลายเป็นว่าเราอ่ะกำลังนั่งเสพ moment เก่าๆของเขาอยู่พอเราเสพ moment เก่าๆของเขาอยู่มันกลายเป็นความคิดถึงเว้ยพอมันคิดถึงเสร็จแล้วอ่ะมันกลายไปคิดถึงเรื่องอนาคตว่า
ๆมันกลัวมันกลัว
เราจะเจอเขาอีกได้เมื่อไหร่เพราะว่า พี่จินยองก็จะเข้ากรมมีนาใช่ไหมแล้วทุกคนเขาก็ต้องทยอยเข้ากรมเพื่อที่จะทำตามหน้าที่ของเขาอะ
อืม
แล้วฝ่าเขาจะมารวมตัวกันอะอันนี้เขาในความคิดเขานะ5 ปีอย่างต่ำอะตัวเซเว่นถึงจะมารวมกันเป็น7 คนอะแล้วซึ่ง5 ปีนั้นอะ เราเสพ moment เสพ moment หมดทุกอย่างแล้วอะเข้าใจความหมายไหมเราเสพ
อืม
moment หมดทุกอย่างแล้วอะแล้วเราเผอิญไปเจอ กลุ่ม
เจนใหม่
อื่น gen ใหม่ที่เราไปตามเขาอะเอาจริงเราไม่ลืมหรอก GOT7นะเพราะมันเป็นวงแรกที่เราติ่งแบบหมายถึงว่าติ่งแบบติ่งแบบ
จริงจัง
ติ่งแบบสุดใจนะติ่งแบบว่าติ่งแบบ number one นะแต่เราแค่กลัวไว้ว่า ถึงวันนั้นที่มันไม่มีอากาเซ่หลงเหลืออยู่แล้วอะเขาจะมารวมตัวให้เราเห็นไหมแค่นั้นเอง
อืม
มันยากนะ
ใช่
มันยากนะสมมติว่ามันก็เหมือน ไม่อยากอ้างอิงด้อมไหนไม่อยากอะไรด้อมไหนแต่ว่า มันกลายเป็นหายไปเลยอะเธอเข้าใจเราพูดแล้วมันก็เศร้าอะ
แล้วเราก็ต้องมานั่งสะกดจิตตัวเองไปเรื่อยว่าเขาจะมารวมกันนะเขาจะมารวมกันนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมนั่นแหละ
มันก็เศร้าจริง
มันเศร้านะ
แต่เราก็ยังมีหวังนะ
อืมมันก็เท่ากับว่าเราก็ยังแบบว่า
อ้าวทำไมมาเข้าดราม่างงอ่ะ
มันเป็นขึ้นมาปีใหม่แล้วไง
อืม
ก็เลยอยากพูดไว้ก่อนว่าบางทีทุกวันนี้ที่เรา react กันอาจจะ react ซ้ำเพราะว่าบางมันเราชอบ
เออ
moment ที่เขาอยู่ด้วยกันมากๆเว้ย
ใช่ใช่
เราไม่ชอบแบบว่าสมมุติว่า ส่วนตัวนะเราไม่ชอบอะไรที่มันแบบเป็นแบบคนเดียวเดียวเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าคนเดียวเดียวเดียวมันดีไหมมันก็ด
แยก ผมดูได้นะผมชอบีนะ
มันก็ดูได้อะไรอย่างเงี้ยแต่
อยากให้เขามารวมกันนะมันคือ the best อะเจ็ดคนรวมกันนะบรรยากาศดีจะตายถูกไหมล่ะ
อืม อืมมันก็เหมือนเพื่อนแหละเข้าใจทุกคนมันก็ต้องแยกแยะกันไปเติบโตขนาดเรายังต้องแยกแยะไปเติบโตเลยแต่เราแค่เหมือนเป็นแบบพนักงานบริษัทที่ผู้บริหารเปลี่ยนไปแต่ว่าพนักงานบริษัทก็ยังคงต้องอยู่
อืมใช่ เออจริง
อืมแค่นั้นเอง
นั่นแหละ ก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
อือฮึพูด
ขอให้ทุกคนก็โชคดีมีชัยในปีใหม่นะครับผมก็ความจริงแล้วอวยพรไปแล้วเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะแต่อันนี้มันเป็นวันขึ้นปีใหม่จริงๆก็ขอให้
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่
7คนมารวมตัวกันในเร็ววัน
ใช่ ใช่
ให้เร็วที่สุด
ใช่
แล้วก็ขอให้ราชมังเกิดขึ้น
ใช่ขอให้ราชมังเกิดขึ้น
นี่น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราน่าจะแบบว่าช่วยกันอวยพรแบบว่า
ใช่ขอให้ราช
ขอเธอวันนั้นนะ
จริง
เพราะว่าความจริงแล้วมาป้างอะมาติ่งแล้วก็จะไปราชมัง
อืม
แล้วก็โควิด
อืม
ก็ยังเสียใจอยู่
มันก็เลยกลายเป็นอะไรที่มันติดอยู่ในใจเว้ยเหมือน GOT7ที่เขายังพูดเลยว่ามันมีอะไรบางอย่าง
อีกแค่นิดเดียว
เออเขามันติดอยู่ในใจเขาเพราะว่าเธอราชมัง2 วันน่ะเธอคนตั้งกี่หมื่นน่ะ
แล้วพีคมากนะตอนนั้นอะ You Calling My Name อะพีคไม่พีคอะ
เออเนาะ
บั้มนั้นคือที่สุดแล้ว
จริง You Calling My Name อ่ะจริง
นะครับ
ค่ะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง
อือฮึ
PEDDY React ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามโซเชียลมีเดียนะครับทั้งของ PEDDYDAY นะครับใน Facebook แล้วก็ Instagram
ค่ะแล้ว
แล้วก็ทั้งของมะปางด้วย
ใน Instagram แล้วก็
มะปาง 033
ใช่ค่ะแล้วก็ใน
TikTok
TikTok นะคะ
นะครับส่วนใครอยากสั่งเทียนให้ของขวัญปีใหม่ใครนะครับไปได้เลยนะครับใน
เออ
Instagram สุปตา Candle สุปตา
yes
_candle นะครับผม
ค่ะ
เจอกันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ PEDDY React ไปแล้วบ๊ายบาย อย่าลืมทำรามยอนใส่น้ำมันงากินกันด้วยนะ
จริง
อร่อย เป็นไงมาบอกด้วย